พี่น้องที่เคารพคนอื่นกับผมและชาวคณะ จะขอกราบ เพื่อทำการนมัสการถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เนี่ยตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพร้อมกันนี้กับเราชาวคณะขอกราบทำความเคารพ ไปถึงท่านผู้มีเกียรติ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านและ ท่านเจ้าภาพ ครับคืนนี้กับผมก็ รู้สึกภูมิใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับที่ได้มีโอกาส มากราบคารวะพี่น้องนาที บ้านปากคลอง ครับเมื่อคืนนี้ผมแสดงอยู่ที่วัดศาลามีชัยกับที่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ครับที่นู้นก็เมื่อคืนนี้ก็คือใครๆว่ารับเรือพระกัน รับนมพระกันที่จังหวัดนครแล้วก็มาส่งกันที่ปากคลองวันนี้ ครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับอันนี้เราถือว่าเป็นประเพณีอันสำคัญอันยิ่งใหญ่ของเรา ชาวพุทธ ท่านี้พี่น้องได้มาทำบุญทำกุศลหรือว่าเราได้มา รวมในวันออกพรรษากัน ได้มารักษาประเพณีการฉักพระ ก็คืนนี้ เราก็ยังได้เป็นพ้นที่ต่อเนื่องคือได้ช่วยกันส่งเสริมศิลปินพื้นเมือง ประเภทหนังตะลุงของเราด้วย ทีนี้พูดถึงว่าหนังตะลุงหรือว่ามโนราลิเกป้าเพลงบอกนี่พี่น้องเอออันนี้เราถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่ง แต่ของเรา เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของเราชาวไทยกับพี่น้องที่เคารพ อันนี้มันจะยืนยัดอยู่ได้มันจะอยู่รอดได้ก็ด้วยความเมตตาปราณีกันนี่แหละโดยการที่เราส่งเสริมกันนี่แหละ ผมพูดแสดงคนเดียวถ้าไม่มีผู้ชมก็มันจะยืนยัดอยู่ไม่ได้ มีผู้แสดงมีผู้ชมไม่มีเจ้าภาพผู้รับภาคมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสามประการของศิลปินจะยืนยัดก็คือผู้แสดงผู้เป็นเจ้าภาพและผู้ชม ครับพี่น้องครับคืนนี้กับผมจะได้นำหมอจินตนิยายมาให้พี่น้องได้หาความสำราญกัน เท่าที่ความสามารถของกระผมจะทำได้ นะครับก่อนอื่นกระผมก็จะขอกราบเรียนว่า ผมเป็นนั่งตะลุงนี่ก็คงจะอยู่ในรูปแบบของการสมัครเล่นมากกว่า นะครับเพราะอาชีพโดยตรงของผมก็คือทำหน้าที่สอน นักเรียนอยู่โรงเรียนวิเชียรมาตุ จังหวัดตรัง ครับคืนนี้ผมจะนำเอาจินตนิยายมาเล่าสู่กันฟังกันมาถึงกับท่านเจ้าภาพก็ได้ปรึกษาหรือกันแล้ว ครับเพราะว่าตอนนี้เทป ของเราก็ได้ออกไปไล่ทองทิ้นทองที จังหวัดท่านปลัดธงชัยก็เคยเอาเทปมาชักกันอยู่ มาแสดงกันอยู่ ก็เราอย่าให้เรื่องมันซ้ำกัน นะครับอันนี้ถ้าพี่น้องชมแล้วมาชมแล้วก็ ความสนุกสนานมันหลดย้อนลงไป ครับพี่น้องครับผมจะเอาจินตนิยายเรื่องไม่ไม่อันนี้ท่านเจ้าภาพได้แนะนำว่าเอาไว้ไม่ที่สุด เรื่องนี้กำลังแต่งอยู่ยังไม่จบดีที ครับไม่แต่เพื่อน ให้พี่น้องได้ชมในจินตนิยายที่มีชื่อเรื่องว่าบุพเพสันนิวาสนะครับนะเรื่องไม่ลาสุดถ้าปั่นปลื้อก็ ช่วยกันแต่งช่วยกันเผื่อให้มันจบสมบูรณ์ก็ไม่แต่เพื่อนแล้ว นะครับ ใต้ที่สุดนี้ครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้น้องพี่น้องประสบความสุขความเจริญ ติดตามมาความเข้าใจในจินตนิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ ท่านที่รักมิตรที่เคารพครับ สัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใครเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันเป็นสัจธรรมความจริงที่อยู่คู่กับโลก ท่านได้สรุปเอาไว้ ที่เรามองเห็นเด่นชัดเป็นที่ยอมรับว่า มนุษย์ผู้ใดใครทำดีย่อมได้ดี มนุษย์ผู้ใดใครทำชั่วย่อมได้ชั่ว ใครจะหลีกหนีกรรมของตนเองกันไปนั้นคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมจะเป็นไปตามการกระทำ หรือเราจะเรียกว่าบุพเพสันนิวาสหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามลักษณะ ครับพี่น้องครับจากนิยายเรื่องนี้ ที่กระผมนำมาเล่าสู่กันฟังกระผมได้กราบเรียนไปแล้วแต่เบื้องต้นว่าเพื่อจะมอบหมายความสำราญแด่ท่านผู้มีเกียรติ ส่วนใดที่เป็นสาระประโยชน์พี่น้องครับ กระผมกราบคารวะมอบหมายแด่ท่านผู้ชม ส่วนใดไร้สาระ ที่เราชาวคณะจำเป็นต้องนำมาเพื่อประกอบให้เกิดความสมบูรณ์ในนิยาย กระผมกราบขออภัยกับท่านผู้ชมในสิ่งนั้น จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้กระผมจะเริ่มขึ้นณที่ดินแดนของพระมหานคร ชื่อว่านครไผ่สาลี องค์ราชาผู้เป็นพระประมุขพระองค์ทรงพระนามว่าองค์ราชาเกศสุริยัน สำหรับองค์พระบรมราชินีฝ่ายขวาคือพระแม่เจ้า จันแจ่มฟ้า องค์พระบรมราชินีฝ่ายซ้ายคือพระแม่เจ้าจันสาวดี โอกาสนี้องค์ราชาเกศสุริยันได้รับสั่งให้ราชโอรสทั้งสองพระองค์ มีเจ้าชายนุสิทธิ์และเจ้าชายนุศาสตร์ได้ขึ้นมากราบบังคมทูลตามที่พระองค์ ทรงมีพระประสงค์ที่จะสนทนาหารือ พระองค์มีอะไรจะสนทนาหารือกับราชโอรสทั้งสองในยามนี้ ครับพี่น้องครับติดตามหาความเข้าใจเนื้อหารายละเอียดของนิยาย นับแต่ช่วงเวลานี้ครับท่าน เราจะขอริเริ่มแต่บทแรก เรากระผมจะนำมาแจกใจ เราได้เริ่มแต่บทแรกนำมาแจกจ่ายจะเริ่มกำหนดบทนิยาย ในต่างฝ่ายเรื่องนั้น นำผลงานมาเล่าสู่มิตรผู้ฟังกระผมจะตั้งนามพระพารา วนครไฟสาลี เกตสุริยันคือเจ้ามงองค์กษัตริย์ผู้จะเริ่มรัฐปกครองราช เพื่อสง่าสี นิยามรุ่งแจ้งแล้วแสงทอง พร้อมด้วยสององค์ราณีเตอตำนาตีเสวนา อย่างสองโอรสาขึ้นบังคม ก็รือขึ้นบังคม เออด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระยาไม่พ้นเกล้าเวียค่ะ ในวันนี้หม่อมฉันนุสิทธิ์และน้องนุสาร ได้กราบบังคมทูลตามที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่ทั้งสองได้แต่มีพระกระแสรับสั่งเลย อืมหวัดดีลูกไอ้นุสิทธิ์และนุสาลูกรักทั้งสอง ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะลูกรักทั้งสองของแม่ ขอให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่และของประเทศชาติลูกนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือพระเจ้าค่ะ เออนี่นุสิทธิ์และก็นุศาสตร์ลูกรักทั้งสอง นะ เธอคงจะยังคิดไม่ออกและยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมพ่อและแม่ได้เรียกเธอมาพบเป็นการด่วนในวันนี้ คือเรื่องราวมันก็หมายถึงว่า พ่อเองได้ประชุมบรรดาเหล่าข้าราชบริพารเสนามหามาตย์ทุกๆคนในนครไผ่สาลีของเราเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้เธอก็ได้มองเห็นแล้วว่าความชรามันเข้ามาครอบงำในชีวิตของพ่อแม่ แล้วต่อไปในอนาคตหน้าที่อันสำคัญ ที่จะบริหารประเทศชาติในนครไผ่สาลีนี่ มันก็ต้องตกอยู่ใน ภาระหน้าที่ของพวกเธอ นะ พระเจ้าค่ะ คราวนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างลูก ที่เป็นปัญหาที่เราจะต้องตกลงกันวันนี้ พ่อและแม่ทั้งสองนะลูกนะได้เห็นด้วยกับความคิดของเสด็จพ่อแล้วล่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงเลยพระเจ้าค่ะ คืออย่างนี้ลูก นุสิทธิ์นี้เธอเป็นพี่ของนุศาสตร์ ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ แต่เธอเป็น ลูกของจันทาวดี นุสิทธิ์เธอเป็นลูกของแม่ลูกนะซึ่งเป็นองค์ราชินีฝ่ายซ้ายแต่เธอมีฐานันดรเป็นพี่ คราวนี้นุศาสตร์นั้นเป็นน้อง แต่ก็เป็นลูกของจันแจ่มฟ้าซึ่งมีฐานันดรที่สูงกว่าเธอ ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ คราวนี้พวกเธอทั้งสองมีสิทธิ์ที่จะทำหน้าที่บริหารในนครนี้อยู่คนละครึ่ง ด้วยสิทธิของความเป็นพี่และฐานันดรศักดิ์ ทีนี้พ่อเองได้ประชุมบรรดาข้าราชบริพารว่าควรจะให้นุสิทธิ์หรือนุศาสตร์ขึ้นเป็นองค์ราชา แต่ในที่สุดในที่ประชุมมีมติเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะเป็นหน้าที่ของประชาชน หมายถึงว่าประชาชนเป็นผู้ชี้ขาดเป็นผู้ชี้ขาด คราวนี้ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะลูกนะ ก็จะให้เธอทั้งสองออกเดินทางจากนครไผ่สาลีนี่แหละไปศึกษาหาความรู้กันมากำหนดสักหนึ่งปี เธอจะไปเรียนวิชาอะไรจะไปศึกษาวิชาใดสุดแล้วแต่เธอปรารถนาแล้วนำวิชาความรู้ที่เธอได้รับการศึกษานั้นมาแสดงให้ประชาชนได้รับทราบ แล้วเราขอเสียงประชามติจากประชาชนเขา อ๋อ ก็หมายถึงว่าเธอจะต้องเดินทางวันนี้นะลูก ในนามของความเป็นพ่อพ่อขออำนวยอวยพรให้เธอทั้งสอง ประสบความสำเร็จมา ขอให้ได้รับความสำเร็จมาลูกนะ โอ้น้องรักบัดนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางแล้วล่ะ นะ หม่อมฉันก็ถือโอกาสกราบทูลลาเด็จพ่อและเด็จแม่ทั้งสองเมื่อครบหนึ่งปีลูกนะสำเร็จหรือไม่สำเร็จต้องกลับตามเวลากำหนด หม่อมฉันทูลลาเด็จพ่อเด็จแม่จะโชคดีลูกรัก ก็จอมเวียงวังเลอนี่นางอวยพ งอนั้นหรือโอรสรัก แล้วบุตรพระทรงศักดิ์เราต้องพรากน้องนาจากกรุงศรี เราต้องแยกทางแล้วกันนะ หรือราชธานีสืบโยคีเพื่อศึกษา ในป่าไพร ปางอำนวยอวยพรแล้วก่อนจะจาก สองโอรสมาพลัดพรากกันที่หน้ากรุงใหญ่ ตัดความว่าสืบมาโยคี หรือที่แนวไพรจะตั้งนอไตเมื่อเดินทาง ออกกระผมจะก็ข้างนิยาย อันวิชาความรู้ในโลกนี้มันมีมาก เป็นเรื่องยากที่เราจะศึกษากันได้จนหมดสิ้น แต่ละวิชาเป็นความรู้เพื่อจะทำมาหากินทุกเขตถิ่น ประดับไว้ให้ตัวเรา ราชโอรสทั้งสองพระองค์ได้แยกทางกันหน้าพระมหานคร กำหนดหนึ่งปีที่พระราชบิดาและพระราชมารดาได้มีพระประสงค์ ทำการศึกษาหาความรู้ในสมัยก่อน จะต้องไปสืบหาท่านผู้รู้ เขาเรียกกันว่าทิศาปาโมกซึ่งมีวิชาความรู้ ราชโอรสทั้งสองจะไปศึกษาวิชาอะไร แล้วใครจะได้รับ เสียงส่วนมากให้เป็นองค์ราชาในนคร ครับติดตามนิยายเรามาดีครับท่าน โอกาสนี้กระผมอยากขอนำท่านผู้มีเกียรติ มาสู่ในย่านตำบลชนบทตรงนี้ เป็นสำนักของท่านอาจารย์ซึ่งก็เรียกกันว่าสำนักวัดโพเอน ขณะนี้ท่านอาจารย์ผู้เป็นเจ้าสำนักหรือเจ้าอาวาสวัดโพเอน กำลังนั่งสนทนาหารืออยู่ด้วยสานุศิษย์ ท่านอาจารย์มีอะไรจะสนทนาหารือกับบุคคลเหล่านี้ ท่านติดตามมาดีครับท่าน เราจงทำในความดีหนุ่ยนาไม่มีโทษ เราเกิดประโยชน์มากเหลือเรียกว่าบุญเกื้อหนุน ทำความดีเลอทุกสิ่งยิ่งเกิดบุญจึงเกิดคุณเราควรทำเอาไว้เป็นประจำวัน เพราะโลกหมุนวนแล้วคนเราหมุนไว เมื่อโลกหมุนวนคนเราหมุนไวไปตามโลกสุขกับโศก ต่อเป็นไปอย่างที่เราสร้างเราสรร รู้อะไรมีเต่าสู้รู้เต่าตันสิ่งสำคัญคือทำดี ไงเรามีศรัทธา อ่านเดลูก ตั้งเอื้องทิพย์ในทองในแก้วและในเดียกลูกเออ พวกเธอนี่เป็นสานุศิษย์ทั้งหมดของวัดโพเอ็น ท่านี้พอเองมันมีความชื่นอกชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า พุทธศาสนาของเราจะยืนหยัดอยู่ได้ก็ด้วยการสืบทอดกัน ค่ะอาจารย์คะถึงแม้ว่าชีวิตของหนูน่ะจะเป็นเด็กกำพร้าไร้ญาติขาดมิตร แต่ด้วยความเมตตาจิตเมตตาธรรมของท่านอาจารย์น่ะ หนูก็ได้มีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้ อ่านั่นแหละลูกนั่นก็ถือว่าอืมเมตตาเป็นเครื่องกำจุนที่ให้โลกเราได้สงบสุขลูก ค่ะ ครับ ก่อนอื่นกับพุ่มโคกราบต้องความเคารพท่านอาจารย์ด้วยความเคารพลงย่างชุ่มทรงนะครับ แต่สวัสดีและลูกในทองครับ ในชีวิตของผมนี่ตั้งอยู่ในความเอ่อในความปรารถนาของท่านอาจารย์มีอะไรที่ว่าท่านอาจารย์มีความประสงค์ที่ว่า พอแล้วตาให้เผื่อนก็มั่งเหลาตา ไปเลยผม แต่มึงอีกกราบเพื่อตั้งโลนะ คือการกราบที่เดียวครับพ่อ มันเป็นความศรัทธาไว้ เป็นความรักที่กูมีความเคารพที่กูมีกับอาจารย์กูรักมากูต้องกราบมาไว้ เป็นสิทธิตามกฎหมายนะ หรือว่า ไม่จ่ายผ่อนนั้นทำไมเลยจ๊ะพี่แก้วมันกราบจนเฝือนมาได้กราบ มึงแหละไอ้ตรงหัวมันกอบทีเดียวก็ตายแล้วมาจากปากไรหุ่น โอ้แต่หูเห่านี่พอกัดเสร็จแล้วเอามาถึงก็ตัดข้อมันออกเลยบักแก้ว ไอ้ร้อยหูเห่าอะไร พอตัดข้อออกแล้วเอาหนังออกเอาหนังออกเสร็จแล้วซับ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  ไอ้ร้อยหูเห่าอะไรอ่ะ มันนี่นี่เพราะคำพูดคำเดียวนี่ทุเรศตลก มันทำให้เกิดคือคนเราแต่ว่ามองให้ไปไล่จุดไล่ยางปัญหาก็มันไม่ไม่หมด จริงนะพี่ทองนะอาจารย์นะท่านสอนไว้ถูกแล้ว ทำความเคารพกันแล้วก็ฟังคำสั่งสอนของท่านสิ ไอ้ต้องผมมานั่งโยก ข้านี้พอนี่อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจกันเสียว่า วันนี้นะลูกเธอก็มองเห็นอยู่แล้วนะ ว่าเป็นวันออกพรรษา คราวนี้ประเพณีนั้นเราควรจะรักษากันเอาไว้ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ค่ะ สิ่งไหนที่ท่านอาจารย์ปรารถนาลูกก็ปฏิบัติในสิ่งนั้น จริงนะพี่ทองนะประเพณีเป็นของมีค่า ครับ อันนี้แกมึงได้ยินไหมมึงเข้าใจไหม ที่ท่านอาจารย์ได้พูดว่าประเพณีเป็นสิ่งมีค่าอาจารย์ครับอาจารย์ลูกเออ ทีนี้ผมอยากจะปรึกษาอาจารย์สักนิดครับ ใส่ลูก ทำไมเลยจ๊ะพี่ทองไอ้แก้วมาเราพูดกันให้เข้าใจสักทีท่านเล็กแต่ว่ากับอาจารย์ครับเล็กแต่ว่านี่ครับที่เราได้จัดประเพณีขึ้นที่วัดโพเอ็นครับ แค่นี้ผมเองนี่พยายามอย่างยิ่งที่จะให้เด็กๆได้แสดงออกได้รู้จักประเพณีและเอกลักษณ์ของตัวเอง นายต้องได้จัดเพื่อลูก ผมให้เด็กมันมีการร้องเพลงประกวดกันมาเนี่ย หรือให้เด็กมีการทำไม่ได้แต่เป็นประเพณีหรือเหล่านิทานแค่นี้ไอ้แก้วมันมันมันพยายามไปส่งเสริมไปอีกแบบนึง แล้วเรื่องมันเป็นปันเพื่อลูกน้องน้องน้องเอื้องทิพย์ช่วย ช่วยเป็นพยานกันครับ ค่ะพี่ทองพูดไปเลยจ้ะ อามาแก้วมาสู้กันมันรู้กันเสียเลยว่าระหว่างเขาทรายกับกิมยองกังใครจะไปใครจะอยู่กันแน่ โอ้ยเสียใจกิมยองกังเขาหมดภาระล้มในยกที่หกไปแล้ว โอ้ยบ้าแก้วบ้า ลำโพงยานกลับเข้ามาโรงกับน้ำมันห้อน